สรุปข่าวเที่ยงแมนยูโกประจำวันที่ 4 มีนาคม โดยโค้ชเชฟฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเที่ยงนี้ขอเสนอ มอยส์พูดถึงไรซ์หลังโดนคีนวิจารณ์ใส่ในครั้งนี้ โดยเดวิดมอยส์ผู้จัดการทีมเวสต์แฮมได้พูดถึงเสียงวิจารณ์ของปรอยคีน อดีตมิดฟิลด์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดถึงดีแคนไรซ์กองกลางตัวเก่งของทีม โดยทางคีนนี่ออกมาแสดงความคิดเห็นถึงดีแคนไรซ์ว่ายังไกลจากการเป็นกองกลางระดับท็อปรวมถึงแกรี่เนวิลก็เห็นด้วยกับความคิดนี้ ซึ่งมอยเองยกย่องนะว่าคีนคือกองกลางดีที่สุดแล้วในยุคของตนเอง และมีสิทธิ์ที่จะแสดงความคิดเห็นในครั้งนี้ ซึ่งผมคิดว่าดีแคนไรซ์เล่นได้ดีจริงๆนะสำหรับเรา มอยส์ได้กล่าวสำหรับนักเตะหนุ่มที่ติดทีมชาติอังกฤษครบ 40 นัด ตั้งแต่อายุยังน้อย ไม่ต้องสงสัยเลยนะว่าเขาจะเดินหน้าต่อไป และเป็นกัปตันทีมชาติอังกฤษได้ในอนาคตอันใกล้นี้ ทุกคนมีสิทธิ์แสดงความคิดเห็น ผมคิดว่าเขาเล่นได้ดีเป็นอย่างมากจริงๆ และผมคิดว่าเขาจะก้าวต่อไป และเป็นผู้เล่นระดับท็อป หวังว่าจะเป็นเกมกับทางเวสต์แฮม นั่นเป็นทางเลือกของเรา เราอยากจะให้เป็นที่นี่ ผมเชื่อได้เลยว่าเขาเป็นผู้เล่นที่ดีจริงๆ สิ่งที่ผมจะพูดก็คือปรอยคีนเนี่ยน่าจะเป็นกองกลางดีสุดแล้วในยุคของเขาเลยนะ และสามารถมองไปที่ผู้เล่นที่ดีได้ เพราะเขาเล่นตำแหน่งนั้นได้อย่างยอดเยี่ยม อย่างน่าเหลือเชื่อตลอดหลายปีที่ผ่านมาในครั้งนี้นะแต่ผมเป็นว่างานนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะครับ ว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันครับ แกรี่แนะผีเจาะทางฝั่งขวาของหงแดงดีกว่านะ โดยทางแกรี่เนวิลอดีตกองหลังของทางแมนยูแนะทีมเก่าให้เล่นงานตำแหน่งทางด้านขวาแบ็คขวาของลิเวอร์พูลที่มีเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนประจำการอยู่ ซึ่งทางเทรนเผชิญฤดูกาลที่ยากลำบากด้วยโดยเฉพาะเรื่องการเล่นเกมรับที่โดนวิจารณ์อย่างหนัก ในขณะที่ปีศาจแดงเองก็มีทีเด็ดกับการเล่นเกมรุกทางด้านซ้าย ที่มีมาคัสแรชฟอร์ดและก็ลุคชออยู่ตรงนั้น ซึ่งทางแกรี่มองว่านี่น่าจะเป็นจุดที่ทำให้ทีมเจาะตะข่ายเข้าไปได้ โดยพวกเขาจะล็อกเป้าไปที่เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนแกรี่ได้กล่าวกับทางสกายสปอร์ตนะฮะแรชฟอร์ดเล่นตรงฝั่งไหน เช่นเดียวกับทางลุคชอ แมนยูเองก็โจมตีได้ดีทั้งทางด้านนั้นแรชฟอร์ดอยู่ในฟอร์มที่น่าเหลือเชื่อ เขาจะสนุกกับมัน แมนยูจะพุ่งเป้าไปที่เขาอย่างไม่ต้องสงสัย แต่พวกเขาจะเล็งไปที่แบ็กโฟร์ด้วยเช่นเดียวกัน เพราะลิเวอร์พูลก็แสดงให้เห็นนะว่าพวกเขามีช่องโหว่มาตลอดทั้งฤดูกาล และแมนยูเองก็จะรู้สึกนะว่าพวกเขาสามารถเจาะเข้าไปได้ ผมไม่ได้บอกว่านักเตะแมนยูจะกังวลใจเกี่ยวกับการไปที่นั่นในวันอาทิตย์นี้ ใครก็ตามที่เคยมาที่แอนฟิลด์จะรู้ว่ามันยากแค่ไหน และมันจะผิดพลาดได้อย่างไร แฟนบอลสามารถสร้างความไหวหวั่นนะฮะในช่วงแรกของเกมได้ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะต้องทำผลงานอย่างดีที่สุดเพื่อชนะลิเวอร์พูลโดยคำนึงถึงฟอร์มปัจจุบัน และผมรู้สึกว่านี่คือลิเวอร์พูลที่แมนยูสามารถเล่นงานได้ในครั้งนี้นะผมเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นนั้นหรือไม่ เรามาดูข่าวต่อมากันดีครับ สาลิกาดงเล็งราฟินญาตลาดหน้าร้อนนี้นะ โดยงานนี้ทางนิวคาสเซิลนะผมให้ความสนใจในตัวของราฟินญาแนวรุกของบาร์เซโลนาตามการรายงานเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาโดยแข้งบราซิลในวัย 26 ปีย้ายจากทางลีดส์ยูไนเต็ดไปเล่นให้กับทางบาร์เซโลนาเมื่อหน้าร้อนปีที่ผ่านมาแล้วโดยนักเตะลงเล่นไปทั้งสิ้น 35 เกมจากทุกรายการทำได้7ประตูกับอีก 9 แอสซิสต์ขณะนั้นราฟินญายังคงโดนวิจารณ์เรื่องผลงานนอกจากนั้นชาบีเอร์นันเดสเทรนเนอร์อาซูการาน่ายังคงถูกสอบถามเรื่องผลการแข่งขันของทางแข้งบราซิลอย่างต่อเนื่องล่าสุดนั้นมีการรายงานข่าวนว่าสปอร์ตระบุเลยนะว่านิวคาสเซิลพร้อมจะล่าตัวราฟินญาและก็ใส่ชื่ออดีตนักเตะยูงทองเป็นเป้าหมายหลักในหน้าร้อนปีนี้โดยอีกหนึ่งปัจจัยสำคัญก็คือการกรณีการเงินของบาร์เซโลนาที่ยังคงเป็นปัญหามาหลายปีโดยสื่อทีมดังของสเปนระบุเลยนะว่าพร้อมขายราฟินญาถ้าได้ราคาดีและหากทำให้สถานการณ์ของสโมสรดีขึ้นก็พร้อมจะเจรจานะโดยทางราฟินญามีสัญญาจนถึงกลางปี 2027 แต่กลับมีข่าวเรื่องอนาคตออกมาอย่างต่อเนื่องในขณะนี้นะผมเป็นว่างานนี้แมนยูไม่สนใจจะโดดไปร่วมแจมกับเขาหรือครับต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันว่าจะเป็นเช่นนั้นจริงๆไหม เรามาดูข่าวจอมากันครับอดีตแข้งแนะสตาร์ไก่เดือทองควรจะย้ายหนีสเปอร์มาเล่นกับทางแมนยูดีกว่าไหม โดยงานที่ทางแคเบอร์สันอดีตกองกลางชาวบราซิลของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสโมสรดังแห่งศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษออกมาแนะนำให้กับทางริชาร์ลิสันหัวหอกรุ่นน้องชาติเดียวกันย้ายจากทางท็อตแนมฮอตสเปอร์มาเล่นกับทางปีศาจแดงเนื่องจากมองว่าจะเป็นการจับคู่ที่ลงตัวที่สุดแล้ว หลังย้ายจากทางเอเวอร์ตันมาเล่นกับทางสเปอร์เมื่อซัมเมอร์ที่ผ่านมาด้วยค่าตัวอยู่ที่ 60 ล้านปอนด์ริชาร์ลิสันลงเล่นกับทางไก่ทองไปแล้วทั้งสิ้น 23 นัดรวมทุกรายการและก็ยังยิงได้เพียงแค่ 2 ประตูเท่านั้นซึ่งแคลเบอร์สันเชื่อว่าหากดาวยิงไว้ชาปรายนี้ย้ายมายังแมนยูน่าจะโชว์ฟอร์มได้ดีกว่าเดิมอย่างแน่นอนโดยทางแคลเบอร์สันได้กล่าวนะว่าเขาเป็นกองหน้าที่สามารถช่วยเหลือแมนยูได้มากมายโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับทีมที่เล่น pressing แบบนี้เขาสามารถช่วยเกมรับได้เขาสามารถกดดันเซนเตอร์แบ็กคู่แข่งได้และสามารถเข้าไปในกรอบเขตโทษของคู่แข่งได้อีกด้วยเขาเล่นในพรีเมียร์ลีกมานานและหลายปีเขาเข้าใจกฎต่างๆเป็นอย่างดีเขาเป็นนักเตะที่ทำงานอย่างหนักจริงๆขณะที่แมนยูก็มีโครงสร้างทีมที่ดีขึ้นและความสม่ำเสมอมากยิ่งขึ้นชนะได้มากยิ่งขึ้นผมคิดว่าทางริชาร์ลิสันเป็นนักเตะที่สามารถทำอะไรให้กับสโมสรได้มากมายสำหรับทางริชาร์ลิสันเนี่ยยังมีสัญญากับทางสเปอร์ยาวจนถึงปี 2027 ซึ่งหากแมนยูสนใจจริงๆก็คงต้องจ่ายค่าตัวมหาโหดเลยทีเดียวครับนะผมเป็นว่างานนี้ไม่ยอมจริงนะฮะผมสเปอร์เพราะฉะนั้นแล้วต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะมีโอกาสดีลนี้เกิดขึ้นกับแมนยูไหม เรามาดูข่าวต่อมากันครับ ไม่กลัวแอนฟิลด์หรอกนะเทนฮากลั่นแข้งแมนยูชอบเจอบรรยากาศสุดกดดัน โดยเอริกเทนฮากกุนซือแมนยูระบุเลยนะว่าปีศาจแดงที่ชอบการเล่นต่อหน้าเสียงเชียร์อันดังกระหึ่มของแฟนบอลคู่แข่งเวลาที่พวกเขาต้องออกไปเล่นนอกบ้านพร้อมกระตุ้นลูกทีมว่าต้องพร้อมเสียสละตนเองเพื่อจะให้ได้ผลการแข่งขันที่ดีกลับจากการเยือนลิเวอร์พูลในครั้งนี้ โดยทางเอริกเทนฮากผู้จัดการทีมแมนยูได้กล่าวนะว่าลูกทีมของตนชื่นชอบการเล่นภายใต้บรรยากาศที่กดดันจากทางเสียงเชียร์ของคู่แข่งเวลาที่ปีศาจแดงต้องไปเล่นฐานะทีมเยือนอยู่แล้วหลังจากที่วันอาทิตย์นี้ทีมของเขาเนี่ยมีคิวต้องไปเยือนลิเวอร์พูลที่สนามแอนฟิลด์โดยซีซั่นนี้แมนยูมีผลงานที่ยอดเยี่ยมเวลาที่ได้ลงเล่นในนอกบ้านในบ้านของตัวเองแต่เวลาลงเล่นเกมเยือนนั้นยังมีบางนัดที่ฟอร์มของพวกเขาไม่ดีเหมือนตอนที่อยู่ในโอลด์แทฟฟอร์ดซึ่งมันก็ทำให้บางคนมองว่านี่อาจจะทำให้พวกเขาเจองานที่ยากในการเยือนทีมของกุนซือเจเกนคอฟในครั้งนี้ก็เป็นได้โดยเทนฮากได้เผยได้ว่าผมเนี่ยเคยไปเยือนแอนฟิลด์มาแล้วใช่แล้วตอนนี้ผมตั้งตารอเกมนี้อย่างใจจดใจจ่อเลยไม่ว่าจะเป็นสภาพแวดล้อมหรือสภาพบรรยากาศมันก็ถือว่าดีเป็นอย่างมากนี่จะเป็นเกมที่ยอดเยี่ยมแน่นอนว่าเรานั้นจะต้องเจอกับกระแสต่อต้านอย่างหนักแต่เราเองก็ชอบบรรยากาศแบบนั้นนะผมคิดว่ามีเกมเยือนบางนัดที่เราเล่นได้ดีเป็นอย่างมากสำหรับผมแล้วมันก็ไม่ได้ต่างอะไรกันเลยระหว่างเกมเหย้ากับเกมเยือนไม่ว่าจะเป็นสนามไหนก็ตามทีขนาดของสนามมันก็เท่ากันอยู่แล้วคณะกรรมการในสนามก็มี3คนเหมือนกันและก็มีกรรมการคนที่4เหมือนกันทุกเกมส่วนลูกบอลก็เป็นทรงกลมเหมือนกันแถมในลูกฟุตบอลก็มีลมพอๆกันจริงด้วยไหม ดังนั้นเรานั้นเลยต้องเล่นตามเกมของตนเองและทำให้มันเป็นเกมของเราให้จงได้แน่นอนว่าเรารู้ดีว่าบรรยากาศจะไม่เป็นใจกับเราและคุณต้องรับมือกับเรื่องนั้นให้จงได้แต่อย่างที่ผมพูดไปนั่นนะครับว่านักเตะของเรานั้นชอบเจออะไรแบบนี้พวกเขาชอบจะเล่นภายใต้การกดดันกับบรรยากาศแบบนี้ มันคือบททดสอบอย่างหนึ่งที่เราต้องเจอกับทางลิเวอร์พูลเรานั้นตั้งตารอคอยเกมนี้และผมรู้ดีว่าลูกทีมของผม ขุมกำลังของผมทีมของผมจะพร้อมไปยังที่นั่นแล้วและก็ลงเล่นด้วยความมั่นใจเรารู้ดีนะว่ามันจะเป็นงานที่ยากเรารู้ดีนะว่าเราต้องเจอกับช่วงเวลาที่ยากลำบากและเราจะต้องยอมเสียสละตนเองเพื่อจะให้ได้ผลการแข่งขันที่ดีในครั้งนี้กลับมาให้จงได้ เป็นว่างานนี้นะผมก็เป็นการพูดถึงนะฮะ นัดที่ต้องเจอกับทางลิเวอร์พูลในวันพรุ่งนี้บอกเลยว่าเทนฮากนั้นกะใส่เต็มอย่างแน่นอนเพราะฉะนั้นอย่าได้ประมาทไปนะครับแมนยูของเรา เรามาดูข่าวต่อมากันนี่ครับ สื่อเผยเดยองเริ่มใจอ่อนสนร่วมทัพแมนยูเล่นคู่กับทางคาเซมิโร่ โดยสื่อต่างประเทศรายงานข่าวนะว่าแฟรงกี้เดยองมิดฟิลด์ของบาร์เซโลนาเริ่มให้ความสนใจในการย้ายมาเล่นที่แมนยูเนื่องจากเห็นว่าทีมนั้นกำลังพัฒนาไปทางที่ดีขึ้นและที่สำคัญต้องการจะลงเล่นคู่กับทางคาซิมิโร่ซึ่งทางเดยองเคยตกเป็นเป้าหมายคนสำคัญสำหรับการเสริมทัพของเอริกเชนฮากในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาเนื่องจากทัพปีศาจแดงจะต้องมองหามิดฟิลด์คนใหม่เข้ามาเสริมทัพแต่สุดท้ายก็พลาดไปเนื่องจากนักเตะไม่ต้องการจะย้ายทีมในเวลานี้ล่าสุดทางทอล์กสปอร์ตสื่อต่างประเทศรายงานข่าวนะว่าเดยองเริ่มเปิดกว้างสำหรับโอกาสในการย้ายไปอยู่กับทางทัพปีศาจแดงเนื่องจากว่าในยุคของเชนฮากทีมมีการพัฒนาดีขึ้นอย่างชัดเจนและก็อยู่ในสถานะที่ดีที่ได้โควต้าไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลหน้านั่นครับ และนี่ก็เป็นสรุปข่าวโดยสโมสรแมนเชสเตอร์ในช่วงที่นะครับขอบคุณทุกคนตามรับชมผมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับขอบคุณเป็นอย่างมากเลยครับ